สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรด้านเขตปลอดอากร เรามารู้จักเขตปลอดอากร เขตปลอดอากรนะคะ คือเขตพื้นที่ที่กำหนดไว้เพื่อประโยชน์ทางอากรศุลกากรในการประกอบอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม หรือกิจการอื่นที่เป็นประโยชน์แก่การเศรษฐกิจของประเทศ โดยผู้ที่ประสงค์จะจัดตั้งเขตปลอดอากรต้องได้รับใบอนุญาตจากอธิบดี ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการในเขตปลอดอากร คือผู้ที่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีให้ประกอบอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม หรือกิจการอื่นใดที่เป็นประโยชน์แก่การเศรษฐกิจของประเทศในเขตปลอดอากร ค่ะต่อมานะคะ คลังสินค้าในเขตปลอดอากรมีข้อดีอย่างไรสำหรับผู้ประกอบกิจการโรงงานหรือคลังสินค้าที่ตั้งอยู่ภายในเขตปลอดอากร จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีตามที่กรมศุลกากรระบุไว้หลักๆ คือการได้รับยกเว้นอากรทั้งขาเข้าขาออก รวมถึงภาษีสรรพสามิตและภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละ0โดยเป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับของเขตปลอดอากร ซึ่งประกาศโดยกรมศุลกากร ต่อมาในส่วนของสิทธิประโยชน์ในเขตปลอดอากร 1. ได้รับยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับของที่นำเข้ามาในราชอาณาจักร เพื่อเข้าไปในเขตปลอดอากร 2. ได้รับยกเว้นอากรขาออกสำหรับของที่ปล่อยออกไปจากเขตปลอดอากร เพื่อส่งออกไปนอกราชอาณาจักร 3. ในกรณีที่มีกฎหมายบัญญัติให้ของใดได้รับยกเว้นหรือคืนอากรเมื่อส่งออกไปนอกราชอาณาจักร หากนำของนั้นเข้าไปในเขตปลอดอากร ให้ได้รับยกเว้นหรือคืนอากร 4. ได้รับการยกเว้นไม่อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวกับการควบคุมการนำเข้ามาในราชอาณาจักร การส่งออกไปนอกราชอาณาจักร การครอบครองหรือการใช้ประโยชน์ซึ่งของที่นำเข้ามาในราชอาณาจักร หรือวัตถุดิบภายในราชอาณาจักร ซึ่งนำเข้าไปในเขตปลอดอากร เพื่อผลิต ผสม ประกอบ บรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใดกับของนั้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งออกไปนอกราชอาณาจักรสำหรับผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากรในพื้นที่ต่อไปนี้ เขตปลอดอากร ณ สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา เขตปลอดอากรที่จัดตั้งในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เขตปลอดอากรที่จัดตั้งในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและค่าธรรมเนียมรายปี การได้รับสิทธิประโยชน์ในเขตปลอดอากรในฐานะผู้จัดตั้งเขตปลอดอากร หรือผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากร ต้องชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและค่าธรรมเนียมรายปีดังนี้ 1. ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตสำหรับผู้จัดตั้งเขตปลอดอากร 10,000 บาท 2. ค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับผู้จัดตั้งเขตปลอดอากร 300,000 บาท 3. ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตสำหรับผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากร 5,000 บาท 4. ค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากร 15,000 บาท การขอเป็นผู้ประกอบการในเขตปลอดอากร ผู้ประกอบการดำเนินการในเขตปลอดอากรภายในข้อตกลงที่มีไว้กับผู้จัดตั้งเขตปลอดอากร กรมศุลกากรจะพิจารณาปัจจัยต่อไปนี้ประกอบเพื่อการออกใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบการในเขตปลอดอากร คุณสมบัติของผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากร 1. เป็นนิติบุคคลตามกฎหมายและมีฐานะทางการเงินมั่นคง เป็นผู้มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในที่ดินหรือพื้นที่ที่ขอประกอบกิจการในเขตปลอดอากร 2. ได้รับความยินยอมจากผู้ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเขตปลอดอากร 3. ผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากรต้องดำเนินกิจการที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเขตปลอดอากร หรือกิจการอื่นใดที่อธิบดีหรือผู้ที่อธิบดีมอบหมายเห็นว่าเป็นประโยชน์ก่อการเศรษฐกิจของประเทศ 4. ต้องไม่เคยมีประวัติการกระทำความผิดอย่างร้ายแรงตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับศุลกากรย้อนหลัง 3 ปีนับแต่วันยื่นคำขอ
เอกสารที่ใช้ประกอบการยื่นคำขอเป็นผู้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากร 1. คำขอเป็นลายลักษณ์อักษรตามแบบ 2. สำเนาใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนนิติบุคคล 3. สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนและบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นที่ออกให้ไม่เกิน 6 เดือนก่อนวันยื่นคำขอ 4. สำเนาใบจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5. หนังสือยินยอมจากผู้ได้รับอนุมัติจัดตั้งเขตปลอดอากร 6. สำเนาหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในที่ดินที่ขอประกอบกิจการ 7. รายละเอียดการขอประกอบกิจการในเขตปลอดอากร เช่น วัตถุประสงค์ ประเภทของกิจการ แผนงานและกระบวนการผลิต เงินทุน เป็นต้น 8. งบการเงินที่ได้รับรองจากผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตย้อนหลัง 3 ปี หรือผลการดำเนินงานอย่างอื่น 9. แบบแปลนแผนผังสถานที่ตั้งสถานประกอบกิจการในเขตปลอดอากร หน้าที่ของผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการในเขตปลอดอากร 1. จัดทำรายงานประจำงวด 6 เดือน ตามรูปแบบที่กรมศุลกากรกำหนด 2. อำนวยความสะดวกให้พนักงานศุลกากรเข้าตรวจนับของคงเหลือประจำปีอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง 3. การวางค้ำประกัน กรณีที่ 1 ของที่มีความเสี่ยง รถยนต์นำเข้าสำเร็จรูปจากต่างประเทศจำนวน 5 ล้านบาท ของอื่นๆจำนวน 1 ล้านบาท กรณีที่ 2 ผลการดำเนินงานขาดทุน ขาดทุนเกินทุนจดทะเบียน ให้วางค้ำประกันร้อยละ 3 ของมูลค่าของคงเหลือ ขาดทุนเกินร้อยละ 50 ของทุนจดทะเบียน ให้วางค้ำประกันร้อยละ 1 ของมูลค่าของคงเหลือ 4. ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ หรือประกาศกรมศุลกากรอย่างเคร่งครัด การแสดงใบอนุญาตหรือใบแทนใบอนุญาต ผู้ได้รับใบอนุญาตจัดตั้งเขตปลอดอากรและผู้ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการในเขตปลอดอากร ต้องแสดงใบอนุญาตหรือใบแทนใบอนุญาตแล้วแต่กรณีไว้ในที่ที่เปิดเผยเห็นได้ง่าย ณ สถานที่ทำการของผู้ได้รับอนุญาตนั้น ในกรณีที่ใบอนุญาตสูญหาย ถูกทำลาย หรือชำรุดในสาระสำคัญ ต้องยื่นใบขอรับใบแทนใบอนุญาตภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้ทราบถึงการสูญหาย ถูกทำลาย หรือชำรุดดังกล่าว
การเลิกการดำเนินการ ผู้ได้รับใบอนุญาตที่ประสงค์จะเลิกการดำเนินการ ให้แจ้งเป็นหนังสือให้อธิบดีทราบล่วงหน้า เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 90 วัน ก่อนวันที่จะเลิกการดำเนินการ และเมื่อแจ้งการเลิกการดำเนินการแล้ว ต้องหยุดการดำเนินการตามที่ได้รับอนุญาต กรณีเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตจัดตั้งเขตปลอดอากร ต้องแจ้งให้ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการในเขตปลอดอากรของตนดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง กรณีที่ผู้ได้รับใบอนุญาตซึ่งได้แจ้งการเลิกการดำเนินการแล้ว แต่ไม่ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งข้างต้น อธิบดีมีอำนาจออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต และสิทธิประโยชน์สำหรับของที่อยู่ในเขตปลอดอากรนั้นต้องสิ้นสุดลง และต้องเสียอากรนับแต่วันที่อธิบดีมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต การพักใช้ใบอนุญาต กรณีที่ผู้ได้รับใบอนุญาตไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัตินี้ กฎกระทรวงหรือประกาศที่ออกตามพระราชบัญญัตินี้ หรือเงื่อนไขในใบอนุญาต อธิบดีจะมีหนังสือเตือนให้ปฏิบัติหรือปฏิบัติให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติตาม อธิบดีมีอำนาจสั่งพักใช้ใบอนุญาต ซึ่งผู้ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตต้องหยุดดำเนินการตามใบอนุญาตเป็นการชั่วคราว ภายในระยะเวลาที่อธิบดีกำหนด และเมื่อผู้ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตนั้นได้ปฏิบัติถูกต้องแล้ว อธิบดีจึงจะสั่งยกเลิกคำสั่งพักใช้ใบอนุญาต
การเพิกถอนใบอนุญาต อธิบดีมีอำนาจสั่งเพิกถอนใบอนุญาต เมื่อผู้ได้รับใบอนุญาตกระทำอย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้ 1. ไม่ดำเนินการภายใน 90 วันนับแต่วันที่ได้รับใบอนุญาต หรือหยุดดำเนินการติดต่อเกินกว่า 180 วันโดยไม่ได้แจ้งให้อธิบดีทราบ 2. ถูกพักใช้ใบอนุญาตตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไป 3. ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพักใช้ใบอนุญาต 4. ไม่ชำระค่าธรรมเนียมรายปีภายในระยะเวลาที่อธิบดีกำหนด ผลของการถูกเพิกถอนใบอนุญาตจะทำให้สิทธิประโยชน์สำหรับที่อยู่ในเขตปลอดอากรนั้นต้องสิ้นสุดลงและต้องเสียอากรนับแต่วันที่อธิบดีมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต โดยให้คำนวณอากรตามสภาพแห่งของราคาศุลกากร และพิกัดอัตราศุลกากรที่เป็นอยู่ในวันที่สิทธิได้รับยกเว้นอากรสิ้นสุดลง การนำของเข้าเก็บในเขตปลอดอากร 1. การนำของเข้าจากต่างประเทศ ให้จัดทำใบขนสินค้า Tri Zero และระบุการใช้สิทธิประโยชน์ของเขตปลอดอากรใบขนสินค้านี้ด้วย 2. การรับโอนจากสิทธิประโยชน์ของทางภาษีอากรอื่น เช่น การรับโอนของตามมาตรา 29 คลังสินค้าทัณฑ์บน เขตปลอดอากรอื่น เขตประกอบการเสรี ของที่ได้รับการส่งเสริม BOI ให้จัดทำใบขนสินค้า Tri D และระบุการใช้สิทธิประโยชน์ของเขตปลอดอากรในใบขนสินค้าด้วย 3. การนำของจากภายในประเทศ ให้จัดทำคำร้องแบบกสก 122 หรือใบขนสินค้า Tri D โดยไม่ระบุการใช้สิทธิประโยชน์ของเขตปลอดอากรในใบขนสินค้า การนำของออกจากเขตปลอดอากร 1. การนำของออกไปต่างประเทศให้จัดทำใบขนสินค้า Tri 1 2. การโอนของไปยังสิทธิทางภาษีอากรอื่น โอนไปเขตปลอดอากรอื่น เขตประกอบการเสรี ให้จัดทำใบขนสินค้า Tri D โอนไปคลังสินค้าทัณฑ์บนของที่ได้รับการส่งเสริม BOI ของตามมาตรา 29 ให้จัดทำใบขนสินค้า Tri C 3. การนำของเข้าภายในประเทศ ให้จัดทำใบขนสินค้า Tri P เพื่อชำระค่าภาษีอากรตามสภาพแห่งของ ราคาศุลกากร และพิกัดอัตราศุลกากรที่เป็นอยู่ในเวลาที่ปลอดของนั้นออกไปจากเขตปลอดอากร 4. การขออนุมัติทำลายของ ให้จัดทำคำร้องเพื่อขออนุมัติทำลายของและนำไปตัดบัญชีของคลังต่อไป ระยะเวลาการเก็บของในเขตปลอดอากร โดยของที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรและเก็บในเขตปลอดอากร ได้รับสิทธิยกเว้นอากรตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ให้เก็บของในเขตปลอดอากรได้ไม่เกิน 2 ปี นับแต่วันที่นำเข้าเก็บครั้งแรก และสามารถขยายระยะเวลาเก็บของได้ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กรมศุลกากรกำหนดไว้